ความรู้สึกเขานี่นะมันเกิดยากนะลูกนะเนี่ยมันเกิดยากแต่ว่าจิตมันตายไม่เป็นนะลูกนะเนี่ยจิตตายไม่เป็นแล้วมันจะไปยังไงอะเจตนาของพวกเธอไม่ดีมันก็ไปตามสิ่งที่ไม่ดีเวลาตายแล้วก็ใช่หนิพวกเธอคิดว่าพวกเธอจบแล้วอืในการอยู่ในโลกมนุษย์แล้วก็จบแล้วไม่รู้เรื่องแล้วมันเป็นไปไม่ได้อ่ะเพราะวิญญาณมันไม่ได้ดับเนี่ยผู้ที่ดับวิญญาณได้ผู้ก,ก็จบสิ้น คมรจันก็คือพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนั่นอันนี้ไม่จบนะลูกนะนี่ไม่มีทางทำยังไงมันก็มันก็ไม่สามารถลงเอยกันได้เพราะจิตมันตายไม่เป็นที่ว่าจิตตายไม่เป็นพาะแม่ครูว่าจิตตายไม่เป็นพุธเจ้าว่าจิตตายไม่เป็นธรรมตายไม่เป็นพระเจ้าตัดจิตตายไม่เป็นมันก็เวียนว่ายตายเกิดของมันอยู่ถ้ามันยังไม่สิ้นอาสวะนั่นจิตมันก็ตายไม่เป็นธรรมมันก็ตายไม่เป็นบุญบาปก็เป็นธรรมนะลูก เราต้องเข้าใจด้วยนะบุญบาปมันก็ตายไม่เป็นนะมันก็อยู่ของมันอยู่นั่นจิตก็ไปยึดเนี่ยยึดบุญหรือยึดบาปแบบนั้นจิตมันก็ตายไม่เป็นนั่นบุญบุญก็ตายไม่เป็นคือธรรมตายไม่เป็นน่นบุญก็เป็นธรรมบาปก็เป็นธรรมนั่นนี้จิตมันจะไปยึดอะไรล่ะถ้ามันยึดบาปอกุศลมันก็ไปตามนั่นแหละถ้ามันยึดบุญก็ไปตามนั่นแหละนั่นแต่ว่าสิ้นโลกเหลือธรรมสิ้นโลกก็คือร่างกายแตกสลายสิ้นร่างกายเหลือธรรม สิ้นร่างกายร่างกายแตกสลายมันก็เหลือจิตเพราะจิตมันตายไม่เป็นต้องเข้าใจด้วยนะลูกนะมันก็เวียนตายใจิดือมันไปตามคมที่มันยึดเพราะมันยึดทมเนี่ยยึดทีดิบุญก็คือทมบาปก็คือทรมันก็ยึดนั่นพอยึดนั้นป๊ามันก็ไปแล้วตอนนั้นโอ้ขอบไปเลยตอนนี้ถึงไหนล่ะลูกนั้นเพราะมันตายไม่เป็นนะลูกนะทำนี่มันตายไม่เป็นสามแดนโลกกาตแก็เป็นธรรมมันก็อยู่อย่างนี้นะลูกนะ การพบรูปพบแกละรูปพบมันก็อยู่อย่างนี้มันก็ดับไม่เป็นนะลูกนะเพราะว่าม string, water, om, flying, ja. ันก็เป็นธรรมอะถ้าดับไม่เป็นถ้าดับมันดับเป็นเราเกิดมามันก็อยู่งี้ก็แสดงว่ามันดับไม่เป็นที่ก็เรียกว่าธรรมตายไม่เป็นเนี่ยมันจิตกับธรรมนี่มันต้องคู่กันนึกตามหาบุเทเด้วยนะจิตกับธรรมนี่คู่กันพอพิจารณาดูก็ใช่จริงเหมือนที่องค์ท่านเทศจริงเนี่ยก็เพราะว่าจิตมันก็ตายไม่เป็นธรรมมันก็ตายไม่เป็นบุญก็บุญก็คือธรรมบาปก็คือธรรมมันก็ยึดเนี่ยมันยึดในสิ่เด้ว ช่วงที่จะตายนี่มันยึดอะไรอะยึดบุญหรือยึดบาปยึดธรรมยึดธรรมแบบกุศลธรรมหรือว่าอากุศลธรรมถ้ายึดกุศลทําฝ่ายนี้มันก็ไปดีนะลูกนะแต่ถ้ายึดอกุศลที่ทาฝ่ายเร็วทําฝ่ายบาปกุศลมันก็ไปทางเร็วเนี่ยแล้วพวกเธอจะรู้ได้ยังไงหนักยึนลูกนะหนักอยูน่นะอย่างนี้ก็ทําใจไม่ได้เนี่ยพอทำใจไม่ได้ไไดก็ตัดสินใจอา้อาหาทางออกไม่ได้มีเยอะ เดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นเนี่ยการฆ่าตัวตายชนิดที่บอกว่าเป็นวินาทีเลยอะลองนึกถึกตึงตองดูนะญี่ปุ่นนี่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยฆ่าตัวตายชนิดเอาวินาทีวัดเลยหนักคราจัากันเลยพู้ญี่ปุ่นนะดูนะปีนี้นะเป็นปีที่พวกญี่ปุ่นฆ่าตัวตายมากที่สุดเป็นวินาทีเลยขนาดนั้นนะลูนะประเทศอื่นเนี่เขาก็ยังพอพอไปพอมาพอทูพอไถ ประเทศทยก็พอไปพอมาปถุปถั่ยนี่ไม่มากนะแต่ญี่ปุ่นนี่เทียบกันโอ้คนละโลกเลยนี่พอฟังข่าวโอ้ี่ปุ่นนี่หนักกล้าตัวตายกล้าตัวตายเป็นวินาทีนู่นเอาอย่างนี้นะใช้คําว่าวินาทีนั่นแหละนี่ยแต่ประเทศทยเรานี่หุนนานใจได้เจอนุ่นผู้ที่ยุ่งเหยิงวุ่นวายก็หนักเป็นวินาทีก็นุ่นก็อินเดียอีกนั่นใช้สักการณ์ได้ความหนักหนักทางบาปกุศลเนี่ยเป็นวินาทีเลยนั่นเองก็ฟังข่าว ประเทศไทยเรานี่ยังอยู่สบายนะนลูกนะประเทศไทยเรานี่เชี่ยววินาทีก็พอสร้างบุญสร้างกุศลได้เนี่ยแต่เชี่ยววินาทีนี้เไปทำบุญทต่กุศลได้เชี่ยววินาทีนี้ไปทําบุญวัดนั้นไปทําบุญวัดนี้ก็เชี่ยววินาทีของใจนั่นละสิ่งที่มันตายไม่เป็นสิ่งที่มันตายไม่เป็นก็ควรที่จะสมควรที่จะยึดถือควรที่จะทําแต่อย่าไปทําทางด้านที่ไม่ดีนะบาปมันก็ตายไม่เป็นก็อย่าไปยึดมันที่ลูกอย่าไปทามันที่ล้วก็ทําในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลที่นั่น จะบอกว่าเราทำลายบาปเอากุศลฆ่าบาปกุศลมันฆ่าไม่ได้ยกเว้นพระอรหันนั่นพระอรหันฆ่าบาปได้ฆ่าบุญได้จะจะพูดถึงไม่ยึดทั้งบุญและบาปนี่คือปรมาหมายเราพูดได้ว่าฆ่าก็ฆ่าได้ฆ่าบุญฆ่าบาปสิ่งที่รักสิ่งที่หวงก็คืออะไรก็คือบุญต้องฆ่าทิ้งนี่จะพูดออมาประม่นั้นลุงนะคือพระอรหันต้องฆ่าบุญด้วยไม่งั้นการเวียนว่ายตายเกิดจอมมีเพราะทำตัวนี้มันตายไม่เป็นเนี่ย เมื่อทำตัวนี้มันตายไม่เป็นตีมันตายไม่เป็น,ม,น,ม,ปนมันก็ยึดนี่เมื่อมันยึดปั๊บมันก็ไปที่นั่นพระพุทธเจ้าจึงฆ่าบุญกุศลตัวนั้นนั่นเรียว่าตีด,ดีอันนี้ไม่มีคําว่าฆ่าแต่หลวงพ่อใช้คาว่าฆ่าไม่ฆ่าไม่ได้นะลูกนะนั่นถ้าอยากไปปรุ่งนี้ปนีฆ่าพ่อฆ่าแม่นั่นบุญตัวนั้นนั่นพวกเราไปยึดถือมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาทุกวันนี้ก็ทําบุญดูเข้าใจไหมนี่ก็เราเราทำบุญ เราลาบาปบำเพ็ญบุญนั่นพุทธเจ้าก็ตรัสว่าให้ล้าบาปบำเพ็ญบุญแล้วใครจะทราบล่ะเมื่อปิ้นปลายสุดท้ายให้ฆ่าบุญทิ้งนั่นใครจะไปทราบทราบได้เฉพาะพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนันแต่ต้องให้สัตว์โลกยึดบุญติดบุญเสียก่อนยังไงไม่ได้อันนี้พูดให้ลูกหลานฟังมันต้องมันต้องเป็นไปตามนั้นนะลูกนะเราจะไปยึดบาปอกุศลก็ไม่ได้มันต้องยึดบุญยึดไปเรื่อยละบาปบำเพ็ญบุญฆ่าบาปยึดบุญฆ่าบาปยึดบุญไปเรื่อยเรื่อยบุญมากขึ้นมากขึ้น ผลสุดท้ายโน่นเลยก็จะเข้าใจเองว่าจะทำยังไงจึงจะเข้าสู่มหาปฏญานิพานได้เมื่อบุญเต็มเมดเต็มหน่วยนั่นก็ว่าบุญเป็นธรรมบาปก็เป็นธรรมจิตก็เป็นธรรมที่วัดนำมาทำรรมันตายไม่เป็นนะลูกนะแต่ว่ามันยึดอะไรล่ะเนี่ยะเนี่ยเพราะว่าผู้มีปัญญาพระเจ้าว,ว่าผู้มีปัญญาแต่หลวงปู่มาน้มดูว่าผู้มีปัญญานี่ผู้มีปัญญาจริงๆมันคร,รอบสามเด่นลูกกระทาด สามแดนโลกธาตุทะลุสามแดนโลกธาตุถ้าจะพูดถึงผู้มีปัญญาตา้องมีปัญญาครอบสามแดนโลกธาตุและทะลุสามแดนโลกธาตุนี่นึกตึกตองไวอ้อแล้วเขาจะรู้ได้นั่นโลกธาตุที่เป็นสมมุตินั่นและโลกธาตุที่เป็นวิมุตินั่นเอาแล้วเราเนี่เราไม่เหมือนหมู่นะั่นเรานี่กลับก็มาปับ๊บอ้า สามแดนโลกาธาตุมันก็รวมมาที่กายและใจนี่นาเนี่ยนั่นมันไม่ได้มีที่อื่นนี่นานึกถึงตองหลมันก็ใช่จริงสามแดนโลกาธาตุการพบรูปพบแล้วรูปพบพบก็คือกายกับใจนี่เองอ๋อเนี่ยที่ว่าสติกาลังปัญญาทะลุสามแดนโลกาธาตุมันก็ทะลุก,กายกับใจนี่เองอ๋อที่นี่เองนั่นชนะสามแดนโลกาธาตุก็ชนะกายกับใจนี่เองอ๋อมันลงตรงนี้นั่น กจึงวก่ากันมานั่นก็บว่าพิจารณกายพิจนนารณากายพิจารณาจิตพิจารณากายพิจารณาจิตมันก็ลงกันลงกันตลอดตลอดนั่นการพบก็คือกายรูปพบก็คือรูปร่างอารูปะพบก็คือนามแห่งใจลงตรงนั้นในเรานะนี่นะนั่นต้องฉลาดลูกนั่งน,นั้นไม่ได้แ็เราก็รวมมาอามันอยู่ที่ไหนนะาเนี่ยแล้วใครจะไปไปตามไปตามสัญญาเฮ้ยไปตามปัญญาจนถึงสามแดนโลกธาตุาน,นะเนี่ย ปัญญาของพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกครอบสามเด่นโลกธาตุนั่นปัญญาของพระอรหันต์ครอบสามเด่นโลกธาตุโู้ครอบได้ยังไงนับดาวได้ทุกดวงนั่นนับโลกธาตุได้ทุกโลกธาตุนับอิฐหินปูนชยัยเอ้ยนับเอ้ยอะไรล่ะอิฐหรือหินหรือก้อนอยู่ในอวกาศได้นับได้ยังไงเนี่ยนั่นแหละปัญญาของพระพุทธเจ้าและปัญญาของพระสงฆ์สาวก ครอบสารสามแดนโลกธาตุและทะลุสามแดนโลกธาตุมนึกถึงตอนดูนับได้ยังไงเนี่ยนี่นี่มปวดหัวนะลูกนะเบียนไปก็ปวดหัวนับได้ยังไงคนนึกตึงตอนอี้คำว่าการพบรูปพบแล้วรูป,ปพบมันไม่อยู่ไกลนี่นะก็เลยวกเข้ามามการพบก็คือตัวนี้เองเอาก็คือร่างกายที่ทะเยอทะยานอย่างในกามนั่นอ๋อลงตรงนี้หละ รูปภพก็คือรูปร่างตัวนี้เองนั่นรูปร่างตัวนี้เรายึดมั่นถือมั่นในรูปในร่างว่าสวยและไม่สวยหรืออะไรก็ตามคือต้องการมีรูปมีร่างทั้งหญิงทั้งชายอ๋อนี่คือรูปภพอรูปภพล่ะอรูปภพก็คือเป็นนามแห่งรูปคือการพบและรูปภพ๋อตัวนี้มีปัญญาขึ้นพอพ่อมีปัญญาป้าพ่าก็วกข้ามาตัวนี้เราต้องทําลายการพบและรูป การพบรูปพบแรกรูปรพบนะอย่างไั้นทายยําลายยังไงอืมก็ทาลายเรื่องการเสียก่อนมาทำพิจารณากายให้เบื่อหน่ายในกามนั่นพิจารณาร่างกายให้เบื่อหน่ายในรูปเรียกว่ากามพบแล้วก็รูปพบแล้วรูปรพบเหรพิจารณาใจไม่ให้มันยึดไม่ให้มันถือรู้กาใจไหมอ๋อ าคนไม่ฉลาดก็ไม่ฉลาดนะแต่เราเนี่ฉลาดหน่อยฉลาดในเรื่องที่จะสังหารพบสังหารชาตินะพ่อหน่ไม่เหมือนมูนะอ๋อไอ้ตัวนี้เองที่บอกว่าการพบรูปพบแรกรูปพบที่แท้มันก็อยู่ที่กายกับใจนี่เองนั่นถ้าจิตมันพิจารณาหรือใจมันพิจารณาท่องแท้มันก็ทิ้งกามราคะนั่นมันก็ทิ้งรูปทิ้งร่างและมันก็ทิ้งใจตัวนั้นที่เป็นนามที่เรียกว่านามธรรมา หรือที่เรียกว่าอารูปภพ,พบเราต้องทิ้งให้ได้อที่เรียกว่านามหรือที่เรียกว่าสมมุติตัวนั้นที่เราเรียกว่าใจหรือเรียกว่าจิตถ้าทิ้งไม่ได้เราก็หลงในอรูปภพ,พคือการพบรูปพบแล้วรูปภพปัญญาไม่ถึงมันมันก็ไม่สามรารถทําลายพบกทำลายชาติได้นานี่ลงตรงน,นั้นนี่เราไม่เหมือนหมูเรานี่ยคืนอน้องเข้ามานี่คือการพบรูปพบแล้วแล้วรูปพบ,พบก็อยู่ที่กายกับใจนี้เอง มันไม่อยู่ที่อื่นอันก็เอาที่หนมุนเข้ามามุนเข้ามานี่เริ่มต้นใหม่ๆแล้วก็ซัดเข้ามาตรงนี้ซัดเข้ามาตรงนี้มันเป็นการพูดยากแต่พอทำมาที่จะพูดออกไปให้ใครฟังถ้าจิตเขายังไม่ถึงมันก็ฟังยากคือฟังไม่รู้เลยปัญญา้พูดพูดเรื่องอะไรเขาว่าปัญญามาอย่างไงมันอยู่ที่นี่ได้อย่างไงก็การพบรูปพบเรื่องพบพระพุทธเจ้าก็บัญญัติแล้วการพบเออก็เป็นอย่างนี้รูปพบก็เป็นอย่างนี้รูปพบก็เป็นอย่างนี้มันเกิดขึ้นจากจะมาที่จากฌานจากญาณน่ะ ผู้ที่ได้สมาธิธรรมดาธรรมดาก็อยู่ที่การพบผู้ที่ได้ฌานได้ญาณก็อยู่ที่รูปรูปพบเรียกว่าอรูปคือเรียกว่ารูปฌานผู้ที่ได้อรูปฌานก็เข้าไปสู่อรูปปะพบนั่นก็ใช่อันนี้ก็คือตำราก็ไม่เข้าไปเข้าไปแต่ความเป็นจริงที่นั่นแล้วทํายังไงจึงจะเห็นรูปประพบทายังไงจึงจะเห็นเอทำยังไงจึงจะเห็นการพ ทำยังไงจึงจะเห็นรูประพบและทำยังไงจึงจะเห็นอรูประพบคือการพบรูปพบและอรูประพบทำยังไงจึงจะเห็นด้วยตาตัวนี้นั่นมันจะเห็นได้ยังไงล่ะถ้าเราไม่มีปัญญามันก็ไม่เห็นมันก็พบเข้ามามันก็เห็นที่นั่นพอเห็นมาอ๋อเนี่การพบก็ตัวนี้เองนั่นมันก็ขี้กายนี่เองก็การพบรูปพบก็คือตัวนี้เองแล้วก็อรูปพบก็คือตัวนี้เองนั่นก็การพบรูปพบ และรูปภบพมันก็รวมลงมาที่กายกับใจนั่นก็พิจารณากายให้มันเกิดความเบื่อหนในกาภพบนั่นพอการพบตัวนี้มันเกิดความเบื่อหน่ายแล้วตัวนี้ถ้าว่าจิตมันเทยาให้ยานอยากในรูปร่างแล้วก็ทําลายมันที่ไม่ให้มันเหลือนี่คือทําลายรูปประพบแต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันทําลายยากอรูปประพบตัวนี้มันทําลายยากเพราะตัวนี้ถ้าพูดถึงว่าเป็นนามนามที่ละเอียด แห่งอรูปภพคือแต่เพียงชื่อแล้วมันจะถอดถอนกันได้ยังไงมันจะทําลายกันได้ยังไงนั่นแหละก็ทําลายได้ที่ก็เพราะว่าเมื่อทิ้งจิตได้เมื่อไหร่มันก็ทาลายอรูปภพได้โน้นลูกนน่ะแต่ถ้าทาไม่ถึงปัญญามันก็ไม่ถึงมันก็ครอบไม่ได้เพราะว่าปัญญาตัวนี้มันอยู่ในการพบรูปพบแลละรูปภพนั่นแต่ถ้าปัญญามันเหนือการพบรูปพบแลลวรูปภพมันก็ทําลายใจและทําลายจิต ทร้วจิตกับใจนั้นอาศัยซึ่งกันและกันแห่งสมมุติที่พูดใช่ไหมล่ะไอ้ที่จริงก็จิตตัวเดียวนั่นแหละเมื่อทาลายจิตได้การพบรูปพบและรูปพบก็จบสิ้นเพราะการพบรูปการพบรูปพบและรูปพบมันก็อาศัยจิตอยู่รู้เข้าใจไหมอ๋อเนี่ยเรานี่หลงโง่งงายมานานเรานี่นะแตี๋ยวพอเป็นจิาคค่ำเดือนติบอ๋อการพบรูปพบและร,รูปพบก็ตัวนี้เองตัวยึดตัวถือในการพบรูป พบอรูปพบก็ตัวนี้เองนั่นก็คือจิตนี้เองแล้วก็จึงตัดชิ้นปัญหาน,นั่นปิดสวิตไม่ให้มันเขาเรียกว่าไม่ให้มันต่อเชื้อไม่ให้มีแสงสว่างนั่นไม่ให้มีกระแสไฟไปต่อเชื้ออีกปิดสวิตเรียกว่าปิดสวิตพบชาติปิดสวิตการพบรูปพบและรูปพบไม่ให้จิตมันยึดมันถือแต่ถ้าพวกเธอหลงในจิตการพบรูปรูปพบและรูปพบก็ยังอยู่อย่างเขานะลูกนะ ไม่สามารถที่จะออกกันไปได้เพราะว่าจิตตัวนั้นเป็นตัวยึดต,ตัวถือเพราะจิตเป็นอะไรจิตเป็นนามธรรมนี่ยจิตเป็นนามธรรมจิตมันก็ไม่ตายนั่นบุญบาปมันก็ไม่ตายอย่างนั้นการพบรูปพบแ้วรูปพบอยู่ที่ไหนอยู่ที่บุญและบาปพอเราเข้าใจอย่างนั้นปับ๊บอ๋อมันก็ต้องทิ้งบุญทั้งทิ้งบาปดิมีน้าพูดโดยเจแล้วพระสงฆ์สาวกนี่ทิ้งบุญและวทิ้งบาปพอทิ้งบุญทิ้งบาปได้ งเข้าสู่มหาปรินิพานเพราะ,ะ่ามหาปรินิพานเหนือการพบ,ร,พบรูปพบแลรูปพบโอ้นอน่นน่ะปัญญาไม่ต้องมากการพบ,ร,พบรูปพบแฝดรูปพบรวมที่ปัญญาคือกายและใจตัวนั้นนั่นไม่จําเป็นต้องไปแยกแยะไปถึงโน่นจักรวาลโน่นจักรวาลน,นี่จักรวาลไหนก็คือจักรวาลใจจักรวาลกายนี่แหละเนี่ยลงตรงนี้ปับ๊บนั่นแหละผู้ฉลาดนั่นโอ้เราหลงโง่โงงายมานาน ตอนแรกก็นุ่นเขาลูกนั้นนี่นุ่นพบนั้นเออนั่นพบนี้นีนนนนน่จิตมันพุ่งไปแต่พลสุดท้ายมันรวมได้มันก็เป็นปกติอ่ะคุณหลูกหลานฟังนั่นมันเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะลูกนะอืมศึกษาไปมันก็ไม่มีที่จะจบไม่ไม่มีที่จะจบสิน้นศึกษาไปไหนล่ะศึกษาที่กายและใจตัวนี้นี่แหละการพบรูปพบและรูปพบจักรวาลอนันตจักรวาลอยู่ที่นี่หมดเลยอยู่ที่กายและ ตัวนี้ศึกษาที่ลูกนั่นศึกษาหาความรู้เรียนกายเรียนใจให้มันจบก็ทำลายพบทั้งสามได้ในปัจจุบันนะขรรคโทนาด้วยสาธุ